Here we go.
เอาไปไหนไปขับดีว่า เอา นิสสันไปดีกว่า เอาคันนี้ก่อน สวัสดีครับเกมคอมครับ ฟอร์ซ่า ไป ทำเควสกัน แข่งกับรถไฟเหรอ เอาซะหน่อยไปแข่งกับรถไฟซะหน่อย ไปไปไป ครับ ที่เล่นเกมเอาชีวิตรอดที่ดูหน่อย เกมอะไรอ่ะเกมเอาชีวิตรอด นี่เดี๋ยวถ้าตารางไม่ผิดพลาดนะ วันจันทร์หน้าเดี๋ยวน่าจะเล่นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับวันจันทร์หน้านะถ้าไม่ผิดพลาดนะ ไป เบรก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  ครับ Seven Day to Die เออน่าลองนะ น่าลองน่าลองอยากให้ผมไปลองเล่นเกมไหนบอกผมมา สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้เล่นบีดนะวันนี้ไม่ได้เล่นบีดนะครับวันนี้เราไปซิ่งรถกัน อีกไกลไหมเนี่ยโอ้ยอีก7อ้ายไม่ใช่7 4 กิโล ขับรถอะไรวะเนี่ย โอ้ ไปไปไป ตอนแรกอะผมจะ stream Need for นะแต่ว่า Need for มัน stream ไม่ได้จริงๆอันนี้มันกระตุกปะทุกคน stream มันกระตุกไหม stream มันกระตุกปะ ดูให้ผมหน่อยปักดูให้ผมหน่อยว่ามันกระตุกไหมถ้ามันกระตุกยังไงบอกผมด้วยนะ คือผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันคอมมันไหวหรือเปล่าเกมนี้ วันนี้โคตรร้อนเออร้อนจริง เราแต่ผมว่าร้อนทุกวันนะผมว่า บางช่วงแสดงว่าน่าจะเป็นที่เครื่องนะน่าจะเป็นที่เครื่องกับเป็นที่คอมผมว่าดูทรงละ เพราะว่า เดี๋ยวผมลองแป๊บนึงนะผมขอลองปรับให้มันหายกระตุกก่อน ดูแล้วผมจะปรับได้ไหม ขอเวลาสักครู่นะฮะ ขอเวลาสักครู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองปรับ ภาพปรับอะไรให้มันไม่กระตุกแล้วกันนะเดี๋ยวลองดู ผมก็ไม่เคยลอง stream เกมนี้เหมือนกันนะรู้สึกเคยลองไปแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันเซต OBS ไปแล้วไงแต่ว่าอันนี้ผมลง OBS ใหม่ ไปมา ลองดูซิว่ามันจะหายกระตุกไหม ถ้ามันไม่หายกระตุกไหมเดี๋ยวผมอาจจะต้อง โอ้หนักเลย รู้สึกว่าหนักเลย ใช่ป่ะ ตอนนี้คือมันจะขับแบบสเปะสปะนิดนึงนะทุกคนนะพอดีผมกำลังดู stream ตัวเองอยู่เหมือนกัน มันก็กระตุกเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวลองปรับภาพก่อนถ้างั้นอาจจะต้องเป็นที่ปรับภาพในเกม เมื่อกี้ผมลองไปปรับของ OBS มาแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองปรับภาพในเกมดู เอาเป็นแค่มีเดียมแล้วกัน แล้วก็ ต้อง restart เกมด้วย ต้อง restart เกมด้วยเดี๋ยวลองดู restart เกมแป๊บทุกคน วันก่อนที่ผมจะไอเนี่ยเขาเรียกว่าไงเดีย ก่อนที่ผมจะลง OBS ใหม่ผมเคย stream อยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่กระตุกขนาดนี้นะ งงเหมือนกันว่ามันกระตุกอะไร อาจจะดีขึ้นนะอาจจะนะคิดว่านะครับลองดูผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมปรับภาพลงมาแล้วนะ ไปลองกันว่ามันจะกระตุกไหม เดี๋ยวผมลองปรับใน OBS อีกนิดนึง แป๊บนะครับผมขอลองปรับใน OBS ก่อน เล่นกี่เกม ผมเล่นหลายเกมอยู่นะ GTA ผมก็เล่นนะครับ GTA ผมเล่นเป็น GTA ออนไลน์นะครับ GTA เห็นไหมขอลองดูหน่อยว่ามันจะได้หรือยัง โอ้ มาได้ดูมันหนักกว่าเดิมวะ หนักกว่าเดิมเยอะเลย เดี๋ยวก่อน ขอปรับแก้ก่อนนะทุกคน แต่ผมว่าผมพอรู้สาเหตุละ เดี๋ยวผมลองปิด stream แล้วเปิดใหม่นะแป๊บนึงนะ